ก็ดีใจมาก
ทราบรถขบวนต่อไปให้บริการ
พบ เจอกัน คิดถึง
สถานีบาง
รักสถานีสะพานตากสินครับ ก็พบ ตอนนี้ช่วง หัวค่ำครับ ประมาณ3 ทุ่มครับ ผมถ่ายรถไฟฟ้า BTS ตามปกติ ทุกวันบ่อยมากครับ EMU-B1 1836 ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ก็รุ่น นี้
Attention please.
EMU-B1 ครับ
This train is for บางหว้า
มีทั้งหมด 12 ขบวนครับ ส่วน EMU-B2 มีทั้งหมด 5 ขบวนครับ นี่รุ่นแรกปี 44 ครับ ใช้บริการ ส่วน EMU-B2 ปีมช54 ครับ นี่ไม่ใช่ EMU-B2 ครับ ไม่ใช่ครับ EMU-B1 ครับ แล้ว แต่ผู้โดยสารเยอะเพราะอะไรครับ นี่วันอาทิตย์ครับ โอ้รถมาครับ รถของการมาพอดีครับ
Attention please.
EMU-B3 1977 ครับ ที่ไทยเมื่อตอนเที่ยงครับ ที่ไทยมาแล้วครับ นี่เหมือนไปโฆษณาพัด เหมือนภาพยนตร์ครับ เป็นตัวด้วย ก็ไทย
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
เรา หัวข้ามครับ เรียงกันเป็นขบวนเลยนี่
Attention please.
โปรดให้ อ่านสิ่ง
This train is for National Stadium.
กันด้วยครับ ใจไม่มีโชว์ครับ ด้วยครับ มาแล้ว กำลังตีโค้งครับ แต่ เดิมติดการลบช่องผมสีดำด้วยครับ ไทย รถไฟฟ้า BTS ที่สถานีสะพาน
Attention please. The next train is for Bang Wa.
EMU-A1
Passengers please queue up in the purple zone.
1118ครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
เหมือนไปโฆษณาใหม่ ครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
โฆษณานาดูครับ ก็วันผมถ่าย รถไฟฟ้า BTS หัวค่ำมากครับ ได้หลายครั้งครับ มาแล้วกำลังเข้าเองครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
Attention please. The next train is for National Stadium.
EMU-A1
Passengers please queue up in the green zone.
1147ครับ
เป็นเจ้าของ
วิ่งเหมือนไปโฆษณาใหม่ครับ
คุณการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญของการฉีดเวลาสัญญา
โอ้ มีเด็กๆด้วยครับ นี่ไปโฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ด้านหน้ามีครับ 10ทั้งหมดครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
โอ้กดตัดทันไม่ทันครับ จับหมด เสียงสีพอระเบิดครับจะปิดไฟ ก็เดี๋ยวใกล้อีกสิ้นเดือนแล้วครับ ก็ ผมไป นั่งรถใจนะเที่ยวอยุธยาครับ มาดูกัน พอถ้าไม่พอไว้คราวหน้า กำลังตีคมครับ EMU-A1
Attention please.
ก็ ไม่ใช่ B2 ครับ
The next train is for บางหว้า
เดี๋ยวดูก่อน
Passengers please queue up in the yellow zone.
B1 B1 B2 ครับ B2 หมายเลข 1851 ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้า
นี่รุ่น B2 ครับ
ให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ก็ขบวนนี้มีทั้งหมด 5 ขบวนครับ
บางหว้า
รถไฟฟ้า BTS ครับ โอ้ยแบบนี้เก่าครับ ไปโฆษณาเก่าอยู่ โฆษณา บอกแล้ว ก็ไปโฆษณาเปิดเริ่มอยู่ครับ มาแล้ว กำลังตีโค้งครับ
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
EMU-B3
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the
1998 ครับ วิไทยแล้วครับไทยเป็นใจน้องแกครับ บนไกลบนไกล อีกทางครับ ผู้คนเยอะครับตรงข้างหน้าครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
แล้วผมไทยทำ ปกติครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
โอเค ไปคุณไหนรุ่นมือถือครับ ใช้รุ่นอะไรไม่รู้ครับ ไปแล้ว กำลังตีโค้งครับ ไปแล้วสวยงามเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยของท่านขอความร่วมมือผู้สูงอายุผู้ที่มีสัมภาระขนาดใหญ่หรือรถ Attention please. The next
EMU-A2 ดูว่ามีไปโฆษณาบิ๊กเกมมากกว่าครับ วิชัยวา
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please.
ก็มี คนเยอะครับ
This train is for
กำลังเข้าริมข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็ติดไปโฆษณาบิกกี้มาครับ EMU A2 หมายเลข 1470 ครับ มาเลย
บริเวณพื้นที่สีเขียว
EMU-A1
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
1115ครับ ดังมากเลย สำคัญ รถมอเตอร์ไซค์ว่า
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสนามกีฬากลางสนามกีฬาแห่งชาติ
เกี่ยวอะไรเนี่ย ไทยรถไฟฟ้าเล่นอยู่ เอาครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ปิดประตูไม่ทันแล้ว ผู้โดยสารขึ้นไม่ทันครับเขาเปิดประตูให้ครับ
ขออำนวยความไม่สะดวกในการขนส่งสัมภาระขอบคุณค่ะ Attention, please report
แต่ผู้โดยสารคนสำคัญขึ้นไม่ทันแล้วแต่นักงาน เปิดประตูให้ครับ มาแล้ว กำลังตีโมงครับ EMU-A1 แต่ ลงชานชาลาครับ แต่ผู้โดยสารตก บนชานชาลาครับเกิด มีกระแสไฟฟ้าแรงสูงครับเกิด ไฟดูดได้ อันตรายได้ครับ1170ครับ แต่ผู้โดยสารใกล้ตกชานชาลาครับแต่ ตรงในโรงแรมครับได้มีไฟแสง แรงสูงครับก็ เลยถูกไฟดูดได้ แต่อันตรายหรือเสียชีวิตได้ครับ แต่อย่าลงอย่าใกล้ ชานชาลาครับ เกิดไฟดูดได้ครับ ไปแล้ว กำลังเข้า ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ใกล้2 ทุ่มครึ่งกว่าแล้วครับ
เข้าแถวรอบริเวณ
FU
Attention please.
A1
The next train is for National Stadium.
ก็ EFUTG 1มาบ่อยมากครับ
Passengers, please queue up in the green zone.
1135ครับ
ลองดู
นี่ผู้โดยสารเยอะมากครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
โอ้
Attention please. This train is for National Stadium.
ยายแก่ สูงอายุครับ พี่เขาขึ้นไม่ทันครับเขาเปิดประตูให้ครับ แต่ขึ้นจริงๆเรียบร้อยครับ มาแล้ว เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนครับ กำลังตีโค้ง